แดดอ่อนลำไรมาแล้วจ้ะเห็นหมู่เพิ่นเก็บเห็ดผึ้งหวานน่ะแหมจ้ะมันกำลังขึ้นมาเนาะจักว่าเขาเอิ้นอิหยังไอ้นั่นล่ะเห็ดผึ้งหวานดอกใหญ่ๆหั่นนะเห็ดรวงผึ้งบ่รึเห็ดอิหยังจ้ะโพชินีบ่ที่เขาเอิ้นนั่นน่ะโพชินีเห็ดโพชินีเนาะจ้ะเนาะแสงตะวันสีทองมาแล้ว ไปเบิ่งว่าสิได้เห็ดบ่เด้อจ้ะไปกับหมู่ตอนนี้ก็สิไปรับหมู่ก่อนว่า Today is very bright morning. I'm decided to go and pick mushroom in the forest. จ้ะเห็นหมู่เพิ่นเก็บเห็ดผึ้งหวานน่ะแหมจ้ะมันกำลังขึ้นมาเนาะจักว่าเขาเอิ้นอิหยังไอ้นั่นล่ะเห็ดผึ้งหวานดอกใหญ่ๆหั่นนะเห็ดรวงผึ้งบ่รึเห็ดอิหยังแสงตะวันสีทองมาแล้ว ไปเบิ่งว่าสิได้เห็ดบ่เด้อจ้ะเจอเห็ดลมจ้ะเพื่อนพี่ระดามาหาเก็บเห็ดนี่แหมเห็นนะหักเอาก็ได้ล่ะโอ้เอามีดตัดเอาซั่นมีดตัดเอาหักบ่ได้มีดตัดเอาเจอเห็ดลมเพื่อนๆสิไปย่างตำแจ่วนะนะมันพอได้อยู่เด้น่ะพอได้อยู่เด้อจ้าหั่นน่ะโอ้ยสวยงามสวยงามเห็ดลมแหมใส่กระตายายระดาโอ้มันกำลังขึ้นตัวนี้ล่ะเห็ดนาแลไหมโอ้เจ้าต้องลวกก่อนเด้อจั่งล้างนี่มันมันแตกเห็นไหม
อืม
ถึงป่าเห็ดแล้วจ้ะป่าเห็ดเก็บเห็ดเพื่อนพี่ระดาย่างหาเห็ดมันมานด้วยจ้ามื้อนี้หาเห็ด
เตะอิหยังเกี่ยว
อันนี้สิแม่นเห็ดนี่นี่นี่ที่เจ้าเก็บเห็ดอันนั้นไหมล่ะเนี่ยขอนสนไหมแต่คนละอย่างนะอันนี้บ่เอาจ้ะเห็ดขอนสนจ้ะไปเรื่อยไปต่อจ้ะ คน เจอแล้วค่ะเพื่อนเห็ดถ่านนะคะ อันนี้คือเห็ดถ่านนะถึงถึงจะเท่าก็โอเคล่ะ เท่านี่มันอร่อยจ้ะเห็ดถ่านจ้ะ ยิ่งเท่ายิ่งมันนะ นี่ ปาดคืองามแท้เวิง ปาดคืองามแท้ น้องน้องเรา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 ให้เอื้อยเก็บนี่ไหม แม่สามอันไหม อันนี้กินได้แล้วจ้ะเห็ดนี่นะ เห็ดเห็ดถ่านจ้ะ เห็ดถ่านแต่ว่าดอกนี้มันเถาแล้วแต่ว่าเราว่าเราเสียไปย่างว่าซั่น นี่เถาแล้วมันเถาแล้วล่ะ มันแก่เกินไปแล้วจัน เด็ด สูดอากาศธรรมชาติสวยงามจ้ะ ได้เห็ดได้เห็ดอัน ทานเลือดด้วยจ้ะ อันตอนเก็บนี่ดิเห็ดทานเลือดไหม อืม โอ้สวยงาม เห็ดทานเลือดด้วยจ้ะนี่ มันแบบนี้ก็นี่ก็เห็ดเผิงแต่ว่ามันเน่านะ อันนี้ก็คือเห็ด เห็ดนี้กินไม่ได้จ้ะแต่ว่ามันสวยนี่สวยงามเลยเนี่ยเห็นไหม สวย ชมธรรมชาติด้วยกัน หาเห็ด มาหาเห็ดแล้วก็ ปวดแข้งปวดขาอันตัวบาดนี่หาเห็ดเหรอ หาเห็ดตามป่าตามเขา ต้นไม้ต้น ต้นป่า เสียงหมา เห่านะคะ เพื่อนพิรดาหาเห็ด ต้นไม้ธรรมชาติ ดอกยางงามเลยเพื่อนๆเอ้ย มันหลงมาบานยังยามนี่
เห็นในกล้องมัน
ถ้ามันบ่บานนี่มันสิแบบมันดำๆอะนะ มันก็โอเคอยู่ดอกนี่